สวัสดีครับ เจอกันกับช่อง Kru Chanan นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆและก็เพื่อนๆมารับชมเจ้า Colocasia white lava นะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักนะครับ แล้วก็ รับชมดูวิธีปลูกของน้องกันเลยครับ ไปกันเลย นี่นะครับ Colocasia white lava ครับ น้องก็จะสวยนะครับ ตอนนี้ยังไม่เต็มฟอร์มนะครับ หน้าของเขาก็จะมี ลาวาที่ไหลออกมาตามกระดูกนะครับ สีขาว แล้วก็จะมีสะดือออกสีแดงม่วงครับ นี่ครับ จะมีสะดือออกสีแดงม่วง แล้วจะมีลาวาไหลออกเป็นสีขาวเหลืองสวยนะครับ อันนี้ใบใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ ตอนนี้ฟอร์มก็เริ่มสวยแล้วครับ บอนไวท์ลาวาเนี่ย เป็น บอนที่ กลุ่มพี่ๆรัก Colocasia ทั้งหลายนะครับ จะต้องหาเก็บไว้นะครับ เพราะว่าน้องอ่ะมีความสวย ไม่ว่าจะพาไปผสม กับไม้ตัวไหน หรือว่าไฮบริดกับตัวไหนนะครับ ก็จะได้ ไม้ไฮบริดออกมาสวยๆนะครับ ส่วนสูตรดินที่ผมใช้ปลูกนะครับ ก็จะเป็นดินผสมกับใบก้ามปูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ใส่ในตะกร้าแล้วก็หล่อน้ำในวงบ่อซีเมนต์ไว้ครับ ตอนนี้หน่อของน้องนะครับ ก็จะออกมาแล้วครับ เริ่มออกมาแล้วครับ มีไหลนะครับ หรือว่าไหลของน้องก็จะ สั้นนะครับ จะสั้นจะมีไหลแบบสั้น เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งต้นนะครับ อ่านี้นะครับที่เขาเรียกว่า ไหลนะครับ มีแบบไหลด้วยแต่ไหลของเขาจะ สั้นมากนะครับ แบบนี้ถือว่าดีนะครับ ผมชอบ เพราะว่า เวลาเราจะตัดชำอะครับ ตัดชำแบบสะดวกจะไม่ชิดต้นแม่มากเกินไป นะครับ ก็จะมีรากตรงนี้เราก็จะล่อรากเอาไว้ครับ อ่าของหน่อนี้ก็จะมี ต้นนี้ไม่แน่ใจว่า ออกด่างๆไหมนะครับเห็นที่ก้าน จะมีเหมือน ด่างนะครับแต่ก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวรอ ชมกันต่อไปนะครับ นี่ใบใหม่ครับ เราจะมาดูอีกหนึ่งต้นนะครับที่เลี้ยงที่แดดร้อยฝนร้อยเลยครับ นี่ก้านของน้องก็จะแดงมากนะครับออกม่วงแดงมากเลย นี่นะครับที่ผมบอกเมื่อกี้ หน่อของน้องจะออกมา ชิดลำต้นนะครับ ทำให้เวลาเราจะตัดเนี่ย มันยากสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรากขาดนะครับต้องตัดดูดีๆ เพราะถ้ารากขาดเนี่ย อาจจะรอดยากแน่นอนครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจ ยังไม่มี colocasia white lava ปลูกนะครับเพื่อชมความสวยงามเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งราย ไอ ดี ไว้ให้นะครับหรือว่าเรามีช่องทางเพจแล้วนะครับเพจเล็กๆก็สามารถเข้าไปกดติดตามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมี ราคาแบ่งปันกันไปแล้วก็กิจกรรมดีๆให้ร่วมสนุกกันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวแอบมาดูบลูฮาวายนิดนะครับบลูฮาวายที่สวนอ่าตอนนี้น่าชัดมากนะครับ ตอนนี้ก็มีพี่ๆนะครับหลายคนมาแบ่งปันไปแล้วนะครับลูกของเขาสวยมาก อ่าฟอร์มกอดกนะครับเลี้ยง แดดร้อยเลยครับภาคใต้ร้อนมากช่วงนี้ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ ฟอร์มของน้องเป็นอย่างไรมาดูกันครับ ตัวนี้นะครับ จะมีกระดูกออกเป็นสีแดงๆนะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับช่องของเราก็ได้เปิดทำเพจแล้วนะครับสำหรับพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆที่สนใจ แบ่งปัน Colocasia ไปปลูกเพื่อรับชมความสวยงามกันนะครับ เข้าไปกดติดตามไปด้วยนะครับมีราคาแบ่งปันกันแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆมาให้ร่วมสนุกกันครับผม
Yeah.